ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที ใครเป็นขาช็อปออนไลน์บ้าง ขอเม้นกันหน่อยครับ เคยสงสัยบ้างไหมว่าเรานักช็อปชาวช้อปปิ้งออนไลน์คนไทยของเราเนี่ย จะอยู่อันดับไหนในเวทีโลก บอกได้เลย เราไม่ได้ติดอยู่ในอันดับต้นๆของโลกครับ ข้อมูลจากผู้ให้บริการขนส่งในประเทศไทย เผยตัวเลขที่น่าตกใจว่า คนไทยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ และมีการจัดส่งพัสดุสูงถึง เจ็ดถึงแปด ล้านชิ้นต่อวัน และในช่วงเทศกาลช้อปปิ้ง ตัวเลขนี้สามารถพุ่งสูงไปถึง สิบห้า ล้านชิ้นต่อวันในภายหน้าได้อย่างไม่ยากเลยครับ แต่ถ้าเทียบด้วยตัวเลขในแบบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศที่ช้อปปิ้งกันที่สูงที่สุด เลเวลเราอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ของไทยตกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของทั่วโลกเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลข แต่มันสะท้อนที่สำคัญว่า Social Commerce ที่คนไทยชินกับการซื้อของผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่าน Facebook หรือ TikTok หรือ Lazada Shopee ต่างๆ เพราะว่าการเข้าถึงที่ง่ายดายไม่ว่าจะอยู่ในเมืองใหญ่หรือในต่างจังหวัด การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตบนมือถือ และระบบขนส่งที่ครอบคลุมทำให้ใครๆ ก็สามารถสั่งซื้อเป็นนักช็อปออนไลน์ได้ จากจุดเริ่มต้นนี้ คราวนี้เราจะเดินทางไปดูประเทศอื่น ๆ ว่า พวกเขามีพฤติกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นอย่างไรกันบ้าง เราเดินทางจากเอเชียสู่ยุโรปมาดูอันดับที่ สิบ นักช็อปจากประเทศ นอร์เวย์ แม้จะอยู่ในอันดับสุดท้ายของท็อป สิบ แต่ถ้าดูที่ตัวเลขมูลค่าตลาดอีคอมเมิร์ซแล้ว จะพบว่าไม่ธรรมดาเลยครับ ครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ประเทศนอร์เวย์มีอัตราการช็อปออนไลน์ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยจำนวนประชากรแค่เพียง ห้าจุดห้า ล้านคน ตลาดอีคอมเมิร์ซของที่นี่มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาท หรือคิดเป็นการใช้จ่ายออนไลน์ต่อหัวที่น่าทึ่งถึง สามหมื่นสองพัน บาทต่อปี ปัจจัยที่น่าสนใจคือสภาพภูมิประเทศที่บ้านเรือนอยู่ห่างกันทำให้การสั่งซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของชาวนอร์เวย์ครับ ต่อกันอันดับที่ เก้า ได้แก่ชาวเยอรมนีที่ตัวเลข สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ประเทศเยอรมนี มหาอำนาจทางเศรษฐกิจของยุโรป มีสัดส่วนการช็อปออนไลน์อยู่ที่ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ ด้วยขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซของที่นี่มีมูลค่าสูงถึง สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาท ตลาดอีคอมเมิร์ซที่นี่มีขนาดใหญ่มากครับ มาดูอันดับที่ แปด คือ อิตาลี อัตราเท่ากับ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์อิตาลี ประเทศที่มีชื่อเสียงด้านแฟชั่นและอาหาร มีสัดส่วนการช็อปออนไลน์อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ตลาดนี้มีมูลค่ารวมสูงถึง สองจุดเก้า ล้านล้านบาทครับ ตลาดนี้ก็มีศักยภาพในการเติบโตอีกมาก อันดับที่ เจ็ด ญี่ปุ่น เท่ากับ สิบหก จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาถึงเอเชียกันบ้าง ญี่ปุ่นแม้จะเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่สัดส่วนการช็อปออนไลน์อยู่ที่ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะดูไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ๆ แต่ด้วยจำนวนประชากรและกำลังซื้อทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซที่นี่มีมูลค่ามหาศาลครับ ซึ่งยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกเล็กน้อย แต่ด้วยจำนวนประชากรกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านคน ทำให้มูลค่าตลาดอีคอมเมิร์ซสูงถึง สามจุดสอง ล้านล้านบาท โอ้ คนญี่ปุ่นหนึ่งคนใช้จ่ายออนไลน์เฉลี่ยถึง สองหมื่นหกพัน บาทต่อปี เหตุผลหลักที่ตัวเลขนี้ไม่สูงไปกว่านี้คือความแข็งแกร่งของร้านค้าปลีกดั้งเดิม ที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพและการบริการที่ยอดเยี่ยม มาที่อีกทวีปครับ ในอันดับที่ หก แคนาดาที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้ามทวีปมาที่อเมริกาเหนือ ประเทศแคนาดามีสัดส่วนการช็อปออนไลน์อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกแล้วครับ ในอันดับที่ ห้า คือ คนเนเธอร์แลนด์ ตัวเลขคือ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กลับมาที่ยุโรป ชาวเนเธอร์แลนด์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีสัดส่วนการช็อปออนไลน์ที่สูงถึง ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ระบบโลจิสติกที่นี่ดีเยี่ยมทำให้การซื้อของออนไลน์สะดวกสบายมาก อันดับที่ สี่ ชาวเกาหลีใต้ ยี่สิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศแห่งเทคโนโลยีและความบันเทิง ก็มีสัดส่วนการช็อปออนไลน์ที่สูงมากถึง ยี่สิบสองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ คนเกาหลีใต้ชื่นชอบการซื้อสินค้าออนไลน์กันเป็นอย่างมาก มาถึง top สาม ตัวพ่อของการช็อปออนไลน์ครับ อันดับที่ สาม สหราชอาณาจักร ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเป็นผู้นำด้านอีคอมเมิร์ซมาอย่างยาวนาน ด้วยสัดส่วนการช็อปออนไลน์ ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์จากจำนวนประชากรกว่า หกสิบเจ็ด ล้านคน ตลาดอีคอมเมิร์ซของสหราชอาณาจักรมีมูลค่าสูงถึง สี่จุดแปด ล้านล้านบาท คิดเป็นการใช้จ่ายออนไลน์ต่อหัวที่น่าทึ่งถึง เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อปี ช็อปกันหนักมาก ๆ ครับ อันดับ สอง ไม่ใช่ใครที่ไหน ชาวจีนกระโดดไปที่ สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ประเทศจีนเข้ามาเป็นอันดับ สอง ด้วยตัวเลขที่น่าเกรงขามถึง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะประชากรเกือบ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนทำให้ตลาดอีคอมเมิร์ซมีมูลค่ามหาศาลกว่า สี่สิบแปด ล้านล้านบาท และที่น่าสนใจคือ มีการประมาณว่าคนจีนมีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากกว่า หกหมื่นห้าพัน ล้านชิ้นต่อปี นี่คือพลังที่ขับเคลื่อนด้วยการช้อปปิ้งบนมือถือ และเทศกาลอย่าง Singles Day ที่สร้างปรากฏการณ์ยอดขายอย่างที่โลกนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย แน่นอนอันดับหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน นักช็อปรุ่นบุกเบิก คือชาวอเมริกัน ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นเฉลี่ยถึง สามสิบ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์และเป็นผู้ครองบัลลังก์นักช็อปออนไลน์อันดับหนึ่งของโลก ขาช้อปปิ้งออนไลน์ชาวอเมริกัน สั่งซื้อด้วยสัดส่วน สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์จากประชากรกว่า สามร้อยสี่สิบ ล้านคน ตลาดอีคอมเมิร์ซของสหรัฐมีมูลค่าสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านล้านบาท ชาวอเมริกันมีการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านชิ้นต่อปี นี่คือผลลัพธ์ของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ระบบโลจิสติกที่ล้ำสมัย และการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์การเดินทางจากประเทศไทย สู่ยุโรป และขึ้นส่วนถึงประเทศผู้นำนั้น ทำให้เราเห็นว่าโลกของการช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยตัวเลขเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเบื้องหลังที่แตกต่างกันไป ทั้งเรื่องวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และโครงสร้างพื้นฐาน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าปัจจัยอะไรจะทำให้ประเทศไทยของเราเป็นหนึ่งในผู้นำด้านอีคอมเมิร์ซในแบบที่ไม่เหมือนใคร ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ
หากต้องการแนะนำเพิ่มเติมหรืออยากฟังเรื่องใด ๆ อีกมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้จากช่องของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please clear like and subscribe.